สมฐานะประกาศเรียกสินสอด 90 ล้าน เปิดเรือนหอ เบสท์ รักษ์วนีย์ สยบปมรักร้าว หลังถูกลือซุ่มเลิกพระเอกเงียบ เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่ถูกยกให้เป็นคู่คลั่งรักสำหรับดาราสาวและยูทูบเบอร์สาวเบสท์ รักษ์วนีย์คำสิงห์กับพระเอกหนุ่มตงตงกฤษกรกนกธรแต่ช่วงหลังมานี้ดูเหมือนว่าดีกรีความหวานจะดูแผ่วไป จนเกิดกระแสข่าวลือว่าทั้งคู่เลิกรากันแล้วหรือไม่ ล่าสุดมีโอกาสได้เจอเบสท์ รักษ์วนีย์เลยคว้าตัวมาถามถึงเรื่องดังกล่าวโดยดาราสาวก็ได้เปิดใจมาว่ายังคบกันอยู่ค่ะ พี่เขาตอบว่าอะไรคะ แล้วทำไมให้หนูตอบก่อน ยิ้ม หนูเห็นเขาไปออกงานล่าสุด พี่ๆไม่เห็นถามพี่ตรงเลย ยิ้ม แล้วมาถามหนู หลักๆ คือหนูไม่อยากให้ทุกคนมารุมถามหนู เพราะสุดท้ายถ้าหนูตอบไป คนก็ว่าหนู ก็เลยบอกพี่ตรงเสมอว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ให้พี่ตรงพูดดีกว่า เพราะว่าหนูโดนตลอด เป็นผู้หญิงก็โดนตลอด อะไรที่ทำให้ความหวานหายไป ความหวานไม่ได้หายไป ถ้าใครที่ดูคลิป YouTube หนูก็ยังถ่ายกับพี่เขา แต่แค่ใน IG ไม่ได้ลงเฉยๆ เพราะอะไร พี่เขามีละครก็ให้เขาทำงานตรงนั้น เรายังเจอกันปกติ แต่การถ่ายรูปไม่ค่อย เพราะถ้าลงแล้วมีปัญหา หนูก็ไม่ลงดีกว่า ก็คบกันสองคน ก็สบายใจ ยิ้ม และล่าสุดพ่อบาสสมรักก็ได้เปิดใจเล่าถึงเรื่องราวของเบสกับตงตงในรายการ ถามว่ามีคุยถึงเรื่องแต่งงานไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้ตงตงเขาขายเสื้อง่าย เราเลยบอกว่าตงตงขายเสื้อหรอ ถ้าขายได้ 100,000 ตัวตั้งขันหมากเลย ด้านซานี้ถึงกับตาโต เพราะตงตงขายเสื้อตัวละ 900 บาท ถ้าขาย 100,000 ตัวก็เท่ากับ 90 ล้าน ซานี้เลยถามให้แน่ใจว่าสินสอด 90 ล้านเลยหรอ ด้านพ่อบาสถึงกับหัวเราะชอบใจ และบอกว่าพูดเล่น และบอกต่อว่าค่าสินสอดไม่ได้วางไว้ ถ้าลูกคบใครแล้วมีความสุขก็พอแล้ว และยังบอกอีกว่าตรงๆคือผู้ชายที่โชคดีที่สุด เพราะว่าถ้าได้เบสเป็นแฟนกิริยามารยาทอันดับหนึ่งไม่กินไม่เที่ยวไม่ดื่ม